โอเคครับอยู่ในเกม Skywars นะคุณตะวันอีกแล้วเว้ย
เย่
เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝีมืออาจจะกากนะครับสู้คนอื่นเขาไม่ได้อยู่แล้วพวกเรา
ไอ้เหี้ย อาจจะกาก มันฟุก
แล้วก็แค่มาอัดให้ดูนะครับก็คืออัด
ครับ
อัดขั้นคนอื่น
ดีกว่าไม่มีอะไรลงไง
ใช่เว้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ sub sub ตับตะไคร้ครับสองช่องเลย
ครับ ตับตะไคร้
ตับเอาไหม
ตับ เฮ้ยไปเลยดีกว่า
มีดาบอุ้ยตะวัน
ไม่มีบล็อก ไม่มีบล็อก
เอาดิบล็อกไปดิ มีบล็อกแปดอันเนี่ย
เฮ้ยมันจะไปแล้ว
อ่าอ่าอันนี้นี่นี่บล็อกเนี่ย
ไหนไหน
เออ
โอ้โหเฮ้ยโอ้ยี่แปด
เท่เลยเอาไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยังไม่มีคนมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยสิ
ไปแล้ว
เอาแล้วโอ้โหรอบนี้มาได้พี่อือ
มีดาบมีดาบอยู่มีดาบอยู่ ดูหน่อยนะ
ครับ
ขอรู้แป๊บ อุ้ยธนูแอปเปิลทองแอปเปิลทองไปไป
ได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
อุ้ย ข้างหลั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 งเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าตายนั่นไงตายเลย โอ้ย ชนะปะ
เดี๋ยวไฟอยู่ไฟอยู่
โอ้โหไอ้นี่จะเหลือสองแล้วเหลือสองแล้วตีเลยครั้งเดียวอ่ะ
เอ้าโดดลงไปตายเออโอเคช่างมันครับ
อุ้ย โอ้ยไม่ตายตะวันหลัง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  ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่เดี๋ยวเลยเดี๋ยวรีบหน่อย เอาเลยเนี่ยอีกตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง โอ้โหไม่เอาว่ะไม่เอาว่ะเรียบร้อยเอ้า
เฮ้ยโอ้เยอะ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 
เอ๊ะเมื่อกี้ไปไหนวะ ไปเลยไปเลยเนี่ยตรงกลางหนึ่งตัวเอง
เอาดาบแป๊บเอาดาบแป๊บอุ้ยอุ้ย
สองตัวเว้ยอุ้ยธนูข้างหลัง
โอเค รองเท้ารองเท้าโอเค เอาดิเอาดิอุ้ยดาบไฟด้วย
เอาเลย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 ลึงอ่ะ
โคตรดีธนูเหรอ
เก่ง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 
ธนูเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะจ๊ะทีละคน
เฮ้ยเหลือกี่ตัวสิบเอ็ดป่ะเฮ้ยมีของแน่ฝั่งเนี้ย
โอ้ นู้นเป็นดงเลย
เลยเลย
เอาดีตายหนึ่ง
ตัวนึงอ่ะไหนวะนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
ต่อบล็อกก่อนเพื่อความชัวร์
เอาเลยนี่ไงนี่ไงมันยืนนิ่งยืนยืนเงียบเงียบ ดีวะดิ
อุ้ยอุ้ยดาบโหดเหมือนกันเอ้ามันลอยได้เค
อุ้ยอุ้ยดาบเฮ้ย what
what what ไอ้
ไม่เป็นไรบอก record ไว้
แม่งเอ้ย เจอใครไม่เจอเจอแฮกแม่งเอ้ย
แม่งเอ้ยขี้โกงอ่ะ
เอาดิแน่จริงลงมาดิอ๋อ
นี่ไงมีคนอัดไว้เว้ยตะวันก็อัดเนี่ยโหขี้โกงไอ้พวกเนี้ย
นั่นดิ
โอ้โหดู สังคม
What the
ในต่างประเทศเราก็เจอนะครับ
heck ครับ
ไม่ต้องอะไรเอ๊ะหรือว่าคนไทยวะ
ไม่น่าไม่ใช่คนไทย
Yes
โอ้เซ็งเลยแฮก
ใช่แม่งแบบอืม
จะสู้ไงวะ
เงิบอะ <laughs> อยู่ดีบินขึ้นมาเว้ยแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยมันต่อมาไงไม่
ไหน ทิ้งของก่อน
โอ้โหแม่งบินบินไปฆ่าเขาเลยเว้ย
โอ้ จริงอะ
เฮ้
ครับปล่อยมันไปครับ
โหดมากเห็นไหมเห็นไหมไอ้คนนี้คนเนี้ย
ปล่อยเข้าไปครับ
มันเหลือเท่าไหร่โอ้โหตอนมันต้องบวกกับมันหนึ่งหนึ่งแล้วอะ
แม่งเอ้ย
แม่งครบเซตเลยนะเว้ยฟูมาก
มาสิ
<laughs> โอ้
ชนะได้นี่แบบฟุกแสบ ผมจะเอาอะไรไปสู้แฮกครับ
คนนึงอ่ะมันอยู่ตรงข้ามตะวันแล้วมั้ง โอ้โหเคเกือบครบเซตอ่ะ What the fuck โอ้โหตะวันมันบินมาแล้วเว้ยมันบิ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 นแล้ว
มาดิ
บินไปแล้วสู่หอคอยข้างบนข้างบนข้างบน
มาดิต่อเลย โอ้เนี่ยจริงลงมาข้างล่างดิ
จะไปฆ่าตะวันแล้ว
โอ้โห
มาแล้วเว้ยมาเลยไม่เป็นไร
วันนี้ครับเราเจอแฮกครับ
มันมันบัฟยังไงเนี่ยได้ข้างบนข้างบน มาเดี๋ยวแฮกเจอโหดตะวันลงมาแล้วเว้ยมันลงมาแล้วมันลงแล้วดูดูดู
เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิอย่าบินหนีก็พออย่าบินหนีก็พออย่าบินหนีก็พอเอาดิ
เอาดิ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  เอาดิไปหนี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 เอาเลยตะวันตะวัน
<laughs> โอ้ โอ้ แฮกเหรอ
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 แฮกเออแฮกทำไม
เย็บ